มุกใหม่ มิจฉาชีพทักไลน์มาหาเรื่อง ก่อนหลอกให้กดลิงก์ เตือนภัยมิจฉาชีพใช้มุกใหม่ ทักเข้ามาในแอปพลิเคชัน LINE โดยใช้รูปแบบประโยคที่เป็นเชิงหาเรื่องทำให้สงสัย กระวนกระวายใจ หรือด่าทอ หรือใช้คำไม่สุภาพทำให้ไม่สบายใจ เมื่อผู้เสียหายส่งข้อความตอบกลับไปถาม ก็จะส่งลิงก์มาให้กดเข้าไปดู หากผู้เสียหายหลงเชื่อกดเข้าไป อาจถูกมิจฉาชีพดูดเงินจนหมดบัญชีได้ วิธีการป้องกันเบื้องต้น ดังนี้ 1. มีสติ และใช้ความระมัดระวังทุกครั้งเมื่อสนทนาผ่านข้อความบนโซเชียลมีเดีย 2. ไม่กดลิงก์จากคนแปลกหน้า หรือแม้แต่คนรู้จัก หากไม่แน่ใจให้ใช้วิธีโทรหรือวิดีโอคอลเพื่อตรวจสอบกับบุคคลที่รู้จักว่าใช่บุคคลที่รู้จักแน่หรือไม่ 3. ควรตั้งค่าในแอปพลิเคชัน LINE โดยปิดการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ และปิดการอนุญาตให้ผู้ใช้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อน